สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับ NAE FOR YOU คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีบันทึกรูปภาพที่ถ่ายจากแอป Messenger ไปยังแกลเลอรี่แบบอัตโนมัติ โอเค เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวเข้าไปที่แอป Messenger ก่อนปึ๊บ หลังจากนั้นก็เข้าที่ห้องแชทเพื่อนนะครับ แล้วเราจะทำการถ่ายรูปเพื่อส่งไปให้เพื่อนนั่นเองนะครับ แตะไปที่ในส่วนของกล้องถ่ายรูปครับ ปั๊บ โอเค หลังจากนั้นนะครับ เราจะทำการถ่ายรูปกล้องตรงนี้ส่งให้เพื่อนนะครับถ่ายรูปปุ๊บ โอเค เมื่อถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ส่งให้เพื่อนตามปกตินะครับปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ เราก็ส่งให้เพื่อนเราเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะออกจากแอป Messenger นะครับคุณผู้ชมมา back ออกไปเลย เพื่อที่จะไปที่ในส่วนของแกลเลอรี่นะครับ ว่ามือถือของเรานั้นได้เก็บภาพเมื่อสักครู่นี้ไว้หรือเปล่านะครับ เข้าที่แกลเลอรี่ โอเค จะไม่เห็นนะครับนะฮะไม่มีรูปภาพหรือวิดีโอใดๆทั้งสิ้นนะครับ คราวนี้เราจะทำการนะครับให้ทางแอป Messenger นั้นบันทึกรูปภาพส่งมายังแกลเลอรี่โดยอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวออกจากแกลเลอรี่ก่อนนะครับ แล้วเข้าไปใหม่นะครับ เข้าไปที่ Messenger แล้วเราก็ทำการตั้งค่านะครับ เข้าไปที่รูปโปรไฟล์ของเราด้านบนซ้ายมือ โอเค หลังจากนั้นก็ปัดขึ้น ปัดขึ้น มาแตะที่รูปภาพและสื่อ ปั๊บ นี่ครับคุณผู้ชมนะฮะ บันทึกภาพที่ถ่าย มันก็จะบอกว่าบันทึกรูปภาพที่คุณถ่ายจากแอปลงในแกลเลอรี่ของคุณนะตอนนี้มันปิดอยู่แล้วก็เปิดปั๊บ โอเคนะครับ การตั้งค่าก็เรียบร้อยแล้ว เราก็ back กลับครับนะครับ back ออกไปเลยนะครับ หลังจากนั้นเข้าไปใหม่ในห้องแชทเพื่อน คราวนี้นะครับเหมือนเดิมเลยนะครับ แตะที่กล้องถ่ายรูปเพื่อถ่ายรูปใหม่นะครับปึ๊บ โอเคนะครับทำการถ่ายรูปเลยคุณผู้ชมปั๊บก็นะครับเราทำการถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ส่งให้เพื่อนนะครับ เหมือนเมื่อสักครู่นี้แหละส่งมาเลย เรียบร้อยครับ ตอนนี้เราก็ส่งให้เพื่อนเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราจะดูซิว่าในส่วนของแอป Messenger นั้นนะฮะจะบันทึกลงในแกลเลอรี่โดยอัตโนมัติหรือเปล่า เราก็ออกจากแอปเลยนะครับ back ออกไปเลยนะครับ แตะที่ในส่วนของแกลเลอรี่ครับปึ๊บนี่ครับคุณผู้ชมนะครับนั่นก็จะบันทึกไว้ในแกลเลอรี่โดยอัตโนมัตินะครับคุณผู้ชมก็จะประมาณนี้ และนี่ก็คือวิธีบันทึกรูปภาพที่ถ่ายจากแอป Messenger ไปยังแกลเลอรี่แบบอัตโนมัตินั่นเอง ฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง NAE FOR YOU ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ